อ้าวสวัสดีครับวันนี้ภูผามาที่วัดสิรินธรภูพร้าวไหนภูผาจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรครับไปชมไปชมข้างในวัดใช่ไหมอ้าวเดินไปเลย
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่ภูพี่ภูไปดูฝั่งนู้นนู่นเห็นไหมน่ะมีโคมไฟอะไรด้วยตรงนั้น
แล้วก็รถติดโคมไฟ
ไปเร็ว
พี่คนมาดูดิ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ มีอะไรเขาเรียกอะไร
นี่ก็คือแบบ นี่นี่อันนี้คือ
มียุคสมัยไหนมีเช็คอิน อันนี้กดไลค์เฟซบุ๊กไดโนเสาร์ก็มี
ความพร้อมเลยครับ
โอ้ภูผาในตำนานเลยนะเนี่ย
อะไร
กินนารีในตำนานหรือเปล่า
กินนอน เพื่อกินนอน
กินนารีไปทางนู้นไปทางนู้นไปดูอันนั้นตัวอะไรอ่ะอันนั้นอันนั้นช่องอะไร
ไหน
นั่นไงมีไฟด้วยอยู่ในนั้นอ่ะ
นี่
เดินไปเดินไป
นี่ นี่นะ นี่นะครับคือหินโบราณ
คืออะไรหินโบราณหรือเปล่า
นะครับหินโบราณนานมาแล้วเราขึ้นพาขึ้นไปข้างบนกันนะครับไป
อ่าเดี๋ยวมาดูก่อนมาดูตัวนี้ก่อนพาเพื่อนดูก่อนคืออะไร
มันก็คือแบบของยุคสมัยก่อนที่เขาเอาโคมไฟมาทำครับ
มันมันเป็นไฟอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ใช่แล้วครับมันมีสายด้วย
เฮ้ย เราเคยมาตอนนั้นมันมีหมูป่าอยู่ที่นี่ด้วย
ใช่ครับ นะครับ
นั่นเราไปดูหมูป่าที่มันไปทางไหน
จำได้ว่ามันไฟมาแอบแอบซ่อนๆแต่เราต้องรีบไปก่อนนะครับ
อืม เดินไปครับ เห็นไหม
เราเข้าไปตรงนั้นกันครับ
อ่ะไปเลยไปเลยเดินเดินเดิน โอ้ทางไปคือมีดอกไม้สวยมากเลย
นะครับมันที่ที่เขาแบบ
เป็นเรืองแสงใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ตอนกลางคืนใช่ไหมตอนกลางคืนมันจะเรืองแสงใช่ไหมดอกไม้นี่จะเรืองแสงตอนกลางคืนใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเหมือนแบบมันมีไฟอยู่ด้านหลังนี้ด้วยครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปวัดกันเถอะครับ
เฮ้ย มีเสียงหมาด้วย พี่มากับแม่สิจะไปไหน มาทางนี้พี่มาทางนี้ ฮึ อ้าวพี่พาพี่พาพาเพื่อนเพื่อนไปเดินไปฝั่งนู้น ไปดูข้างหลังเป็นวิว
เราตรงนี้ นี่ทุกคนตอนหนึ่งมันจะเป็นตัวแสงนะครับตรงนี้นะครับ นี่เป็นที่ฝึกของคนโบราณครับ
<laughs> ที่ฝึกคนโบราณฝึกยังไง <laughs> ไหนดูไหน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 เพื่อนรอก่อน
มันก็จะเป็นแสงแบบวิบวับเลยครับ
เปล่งแสงแบบไหน
แสงมาแบบเหมือนแบบแสงแบบของที่เขาไปซื้อก แล้วมันวิบวับวิบวับเหมือนกับทองอะครับ
<laughs> พี่ผารอก่อน จะไปดูวิวฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ก็คือประเทศอะไร ประเทศลาวใช่ไหมครับไปดูไปดูไปดูตรงนั้น
มาดูนี่ครับ
นี่พี่ผาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
นี่คือที่ลุงครับ
หันหน้ามา โอ้สวย นู่นจะเป็นวิว อันนั้นจะเป็นช่องอะไร ช่องเม็กใช่ไหมครับ
ต้นไม้สวยมากนู่นนู่นนี่คือของคนแบบเขากำลังทำงานอยู่
ป้าป๋าบอกว่าตรงนู้นมีน้ำอะไรพี่ผาพาเพื่อนไปดูสิ
นี่ครับทุกคนเราจะมาดู
พี่ภูผาครับ อ่ะเดินไป เดินไปครับ เดินไป
โอ้โห
โอ้มีน้ำลงมาจากตรงไหน นั่นไงเป็นละอองน้ำมีบ้านหลังเล็กๆอยู่ตรงนี้ โห คะ ฝนตกแค่ที่เดียวเลยตรงนี้ โห เขารดน้ำให้ต้นไม้อะนี่
นี่ไงฝนตกครับ
ก็นี่ไงมีน้ำแล้วก็มีบ้านนกอยู่ตรงนี้ อ่ะพี่ไปตามไป โหเป็นด้วยพี่เป็นละอองเลย เป็นละอองน้ำอะนี่
แล้วทุกคนทำไมนี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดู
อันนั้นไปดูวัดเรืองแสง ข้างหลังมันจะเรืองแสงตอนกลางคืนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ไปเลย
เดี๋ยวแล้วนี่ครับน้องผม
ครับ
แล้วพาไปดู
<laughs>
คนทุกคนทำไมมันเปลี่ยนสี
มันจะเปลี่ยนสีตอนกลางคืนครับ ตอนกลางวันไม่เปลี่ยนสี เฮ้ย อันนั้นเก้าอี้นั่งอะมีรูปอะไรอะ พี่เราไปดูซิตรงนั้นอะ อันนั้นเป็นรูปมีรูปเป็นรูปอะไรบ้าง
ทุกคนตรงนี้มันจะไม่เรืองแสงนะครับเพราะสีมันทาออกแล้ว มันคือมันมีแต่สีขาวครับ
โอ้ภูเขานั่งเก้าอี้ตัวไหน อันนี้คนกำลังเขากำลังทำอะไร นี่เก้าอี้ตัวนี้กำลังจะตีกลองหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับนี่คือกองไม้ของเขาครับ
เหรอครับ ที่น้องนั่งนี่คืออะไร ภูผา
ที่น้องโทรน้องนั่นคือคนที่กำลังโดนจับครับ
อ้าวตัวนี้แหละ ตัวนี้เขากำลังเป่าอะไร
เป่าเหมือนแบบ
เป่า
มันเทวดาครับ
เป่า เป่าใบไม้หรือเปล่า
เทวดาแบบเป่าใบไม้ครับ ปีโชนมันเลย
อืมไปดูบ้านนกสิไปดูบ้านนกไหนป้าป๋าเห็นบ้านนก
นี่เลยบ้านนก
ไหนพี่ภูผา
นี่คือบ้านนกครับ
มีนกไหมเนี่ย
ไม่มีครับ มีไหมครับ
อ๋อไม่มีนกสักตัว นกออกไปหมดแล้ว
ใช่ครับ ทุกคนช้าง
เฮ้ยพี่ภูผา นี่ทางทางทางนี้เข้าไปทางไหนเนี่ย
เฮ้ยนี่ผมเจออะไรไม่รู้ช้าง
อันนี้คืออะไร
ทุกคนมาเจอควาย
ไหนพี่ ดูตรงตรงนั้นมีน้ำอีกแล้วพี่
ทุกคนดูสิครับ
โอ้เย็นสดชื่นไหนมีน้ำอีกแล้วพี่ภูผา
ยี่ว่า
ภูผาไปดูสิมันเย็นไหมเอาภูเขาเข้าไปสิเย็นไหม
ไม่เย็น
อ้าวไม่เย็น
มี โอ้ยของผมเย็นของไม่เย็นไม่ได้
เอาพอแล้วออกมาออกมาออกมา
มานะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราพาไปตรงนู้นเลยนะครับตามมาครับมันมีทางอีกทางนึงครับทุกคน
อุ้ยทางนั้นเขาไม่ให้เข้ามันเป็นทางที่พักของสงฆ์ลูกเขาออกมาออกมาครับ อ่าไปครับพาเพื่อนๆไปดูวัดเลยครับอ่าภูผาเดินไปเลย โอ้โหดูสวยงามมากเลยนะคะน้องๆดูไม่ส้มพาสวยมากเลย ตอนกลางคืนก็จะเรืองแสงได้ด้วยนะ ตัวนี้มันจะเรืองแสงใช่ไหมพี่ตอนกลางคืน
นะครับแต่น้องหนู
แต่ตอนนี้ยังไม่เรืองแสงไงเพราะว่ายังเช้าอยู่
นะครับทุกคน
เรามาตอนเช้ามากเลย
ห้ามมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้ครับ
อะไรสัญลักษณ์คืออะไร
หมายความ
ระวังอะไร
หมายถึงแบบเหมือนเหมือนคนห้ามไปตรงนี้ห้ามไปตรงนี้เผื่อมันแตกนะครับ
ระวังลื่น
ใจครับ คนปะ
นั่นคืออะไร คือลายนกฮูกข้างในคืออะไร
ของขยะครับขยะ
อ๋อที่แต่สังขยาอู้สวยมากเลย
เอาไป
อ่าเดินไปดูอู้อันนี้สวยมากเลย พี่ผานั่งลง
เป็นเพชรนะครับเป็นเพชร
ไปเลยครับไปเลยเดินไปเดินไปอู้สวยมาก
โอ้โหที่โคตรสวยเลยครับ
ใช้เสียงดังไม่ได้นะคะน้องๆเราอยู่ที่วัดตอนนี้ เอาเดินไปเลยครับ
ห้ามทำตามทำตามได้นะครับ
ไปครับ อู้พี่ข้างหน้ายิ่งสวยอ่ะเดินเดินเดินไปเดินไป
แบบชัดเลยครับทุกคน
พี่ผาเดินไปครับเดินไปเลย
เป็นแบบ To my Lou, my darling. Loo, loo, skip to my Lou, Loo, loo, skip to my Lou,
เดี๋ยวเราจะใช้เพิ่ม
skip to my Lou,
<laughs>
my darling.
พี่ภูผาไปอยู่ตรงกลางเรียบร้อยอู้สวยมาก ตอนกลางคืนมันจะเรืองแสงสวยมากใช่ไหมครับ อืม สวย
Cows in the pasture, moo
อื ม
ด้านล่างกันนะครับ
Cows in the pasture,
อ่ะลงลงฝั่งไหน
Cows in the
ฝั่งนั้นไป
moo moo. Skip to my Lou, my darling. Loo, loo, skip to my Lou, Loo, loo, skip to my Lou,
เมื่อเหมือนอยู่ที่ป่าหิมพานต์เลย แม่บอกว่าไงครับ ไปเดินลงไปครับ
เดี๋ยวเรามีทหารมาเฝ้านะครับทุกคน
ภูผาหันหน้ามา อ่าเดินไปครับ พาเพื่อนไปดูอีกสิไปที่ไหน มีมีอ่างฝักบัวมีกระท่อมเล็กด้วย ต้นอะไร
Off to Texas two
กล้วยแบบมีหลายมากเลยครับ
Texas
<laughs>
Skip to my Lou, my darling.
ก็เหมือนแบบ พญานาคนะครับ
skip to my Lou,
อ่ะ
Lou, skip to my Lou, Lou, skip
คนเราพาไปชม
to my Lou, my darling.
เอามามา
เดี๋ยวเราพาไป
อุ้ยมีมีปลาด้วย เอาพี่ผาข้ามค่อยๆนะ เบาๆเบาๆเบาๆอุ้ยอย่าไปทำสิ
My partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do?
มีปลาเยอะเลย
Lost my partner, what'll I do?
เอาไปไหนแล้วล้อแม็กอะเขามีทางขึ้นไหม
มีครับ
อ่ะไปเลยครับ
Skip to my Lou, Loo, skip to my Lou, skip to my Lou,
เฮ้ย
Found partner, love is true.
เฮ้ย
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my Lou, my darling.
เดี๋ยวเราพาไปชมข้างบนนะครับ
เอ๊ะเอาหยุดหยุดก่อนครับเอาเดินไปเลยครับบอเดินช้าๆหน่อยเดี๋ยวแม่แม่ตามไม่ทัน
แม่จะตามไป
พี่ระวังนะ เดี๋ยวขึ้นไปถึงข้างบนแล้วดูข้างล่าง
แม่ทำอะไร ทุกคนครับเราอยู่ข้างบนกันแล้ว
อ่ะพี่ผามาอยู่ตรงนี้
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the
อุ้ยพี่ผา มีควายอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งเป็นควายอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
อ่ะเดินลงไปโหสูงมากเลย
ใช่แล้วครับทุกคน ไม่ได้
ภูผาไปดูไป ไปดูควายตรงนั้นสิมันมันเป็นไม้หรือเป็นอะไร
Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Cats in the cream jar, ooh ooh ooh.
เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ เป็นควายจริงหรือเป็นไม้
กินได้ครับ
<laughs>
แค่นี้กินไม่ได้มันหักครับ
ขึ้นได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวหัก
ได้ครับ
เอามาทางนี้พี่ มีน้ำพุตรงไหน
โอ้โหครับทุกคน เราไปหาพี่คนนั้นมา นานมากเลยครับทุกคน
เฮ้ย พี่ภูผา เฮ้ย มีปลาไหมอ่ะ
นี่ครับทุกคน
โอ้มีปลาด้วย สวยมาก น้ำพุ
คุณดอกด้วยแบบสวย
มีดอกไม้ด้วยสวยมากเลย ไหนเมื่อกี้อะปลาสองตัวสองสวยเขาตกใจเรา
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to